สวัสดีค่ะสำหรับพลังงานคลิปนี้นะคะ มองว่ามีคนพยายามยื้อความสัมพันธ์กันอยู่นะ การยื้อความสัมพันธ์นะคะ เกิดจากการที่คุณรู้สึกว่ายังทำใจไม่ได้กับการที่จะต้องเจอกับภาวะการเลิกรา แล้วก็คุณอาจจะยังมีความไม่พร้อมนะคะ ในด้านใดด้านหนึ่ง เช่น ภาวะการเงิน การงาน สังคมแวดล้อม ที่อยู่อาศัย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่การยื้อความสัมพันธ์มองว่าคุณไม่ได้ยื้อแบบดื้อดึง หรือไม่ได้ยื้อแบบเอาเป็นเอาตาย จะพยายามยื้อจนกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะไปด้วยภาวะต่างๆนานาที่พูดหรือเกริ่นมาก่อนหน้า อาจจะเป็นเรื่องของการเงิน เรื่องของการงาน เรื่องของที่อยู่อาศัย หรือเรื่องของสังคม หรือนะคะ คุณจะไปก็เพราะว่าคุณชัดเจนแล้วว่าเขาไม่ให้โอกาสคุณในการแก้ไขตัวเองในความสัมพันธ์ แน่นอนนะคะว่าการไปของคุณเนี่ย ถ้า เขาไม่ให้โอกาสคุณเนี่ย ความเจ็บปวดอะน่าจะสูงก็คือ 90-80% อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณพร้อมที่จะไปด้วยตัวคุณเองนะคะ ด้วยภาวะที่แบบ เฮ้ย มันไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ คุณอดทนไม่ไหวแล้ว นะคะ หรือว่าคุณ มีเหตุผลต่างๆนานา ก็ไป ก็เจ็บอยู่ดีนะคะ ไพ่ก็ยังขึ้นว่าบางคนก็เจ็บแบบ 60% บางคนก็ยังเจ็บแบบ 30% อยู่ แต่ ถ้าเขาบอกเลิกอย่างชัดเจน เชื่อว่า มันเจ็บก็จริงนะ แต่ไม่ติดค้างคาใจ จะเดินออกมานะคะ แล้วก็ไม่หันหลังกลับเข้าไปในความสัมพันธ์ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้เชื่อว่าจะมีการไปไปกลับกลับ เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ทีนี้จะมาพูดในมุมของคำว่าหากต้องเลิกนะ หากต้องเลิก มองว่าคุณจะไม่ถามด้วยซ้ำนะคะว่าเพราะอะไร ถ้าเขาบอกคุณ ถ้าเขาเป็นคนขอเลิก คุณไม่ถามเลย ไม่อยากรู้ จบคือจบนะคะ ก็คือตอนยื้อเนี่ยยื้อแบบสุดๆ แต่ถ้าชัดเจนว่าเขาไม่ไปต่อคุณจะไม่คิดไม่ถามนะคะ หรือแม้กระทั่งการพบปะพูดคุยได้ยินเสียงหรือการแชทหรือการแบบส่องโลกออนไลน์ของเขา เชื่อว่าคุณจะไม่เข้าใกล้เลย หลังการเลิก เชื่อว่าคุณก็ไม่ได้หมดรักเขาทันทีนะคะ คุณยังมีความปรารถนาดีให้เขา เน้นแค่ว่าคุณไม่พร้อมที่จะคุย ไม่พร้อมที่จะเจอ ไม่พร้อมที่จะเห็นหรือได้ยินข่าวสารของเขา ในทันทีที่เลิกกันนะคะ เชื่อว่าตัวคุณเองจะกลายเป็นคนที่กลัวความรักนะ เป็นคนที่รู้สึกว่าอยากพักหัวใจ แล้วก็ไม่พร้อมที่จะคุย ไม่พร้อมที่จะเจอ แล้วก็ไม่พร้อมที่จะคบใครใหม่ หมอมองว่าตัวคุณต้องใช้เวลาในการเยียวยาความรู้สึกของตัวเองค่อนข้างนาน นานกว่าคนรักของคุณแหละ แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเมื่อไหร่ก็ตามหากคุณ จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ โดยที่คุณเยียวยาความรู้สึกกับคนเดิมๆไม่ได้ หรือยังไม่สำเร็จ มันจะมีผลเสียมากกว่าผลดีนะคะ ถึงแม้กระทั่งคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาตอบโจทย์คุณได้นะ เขารักคุณจริง เขาอดทน หรือว่า เขาอะแบบจะดูแลคุณได้ดีกว่าคนเก่าอะไรเงี้ย คุณอาจจะมีเหตุผลดีๆให้กับตัวเองในการที่จะคบคนใหม่แหละ แต่ไพ่บอกว่าภาพของคนเก่าๆเนี่ยมันจะวนเวียนกลับเข้ามานะคะ แล้วก็ คนเก่าๆคนนี้จะอยู่ในใจของคุณไปอีกนาน ไม่ว่าคุณจะมีใครใหม่หรือไม่ก็ตาม ในส่วนของเขาเน้นนะคะว่าหากต้องเลิกกับคุณ ไพ่บอกว่าเขาจะขาดความมั่นใจในตัวของเขาเองเนี่ยไปมากเลยทีเดียว เขาเสียใจนะ แล้วก็จะเฝ้าถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไม คือเขาถามตัวเองแหละ เขาไม่ถามคุณ และคนคนนี้นะคะ เชื่อว่าเขาจะเจ็บ แต่ เก็บความรู้สึก ได้ดีกว่าคุณ แล้วก็ความรู้สึกเสียใจที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยมันช้ากว่าคุณด้วย เหตุผลเพราะว่าตัวเขาเลี่ยง ความคิดหรือการยอมรับสภาวะการเลิก ถึงเขาจะเป็นคนบอกเลิกกับคุณก็ตามนะคะ เช่นนะคะ เขายังคิดว่ายังมีคุณอยู่ หรือเขาก็ยังพยายามทำตัวปกติในชีวิตประจำวัน นะคะ ถ้ามีเรื่องของสื่อโซเชียลมีเดียอะไรก็ตาม ก็เชื่อว่าตัวเขายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้ามีโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับคุณ หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณก็ยังคงอยู่ เพื่อนะคะ เลี่ยงการถูกถามว่า เฮ้ย คุณไปไหนอะ ทำไมถึงเลิกกัน มันเป็นการจี้ปมหรือจี้ใจดำ ทำให้เขารู้สึกเสียใจ แต่แน่นอนนะคะว่าหากวันใดวันหนึ่งคุณจะคบใครใหม่จริงๆ เขาอยากจะขอว่าอย่าเปิดตัวได้ไหม เพราะเขาไม่พร้อมที่จะเห็นคุณรักกับใคร และแน่นอนถ้าคุณเปิดตัวนั่นก็หมายความว่าเขาจะต้องตอบคำถามทุกๆคน แล้วก็สุดท้ายนะคะ ความรู้สึกเจ็บปวดที่พยายามรั้นมันเอาไว้ มันจะแบบ เหมือนเขื่อนแตกอะ แต่ทั้งนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณมองว่าตอนนี้นะ ยังไม่ได้ถึงขั้นเลิกลา ตัวเขาจะพยายามไม่คิดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในก่อนหน้านี้ จะพยายามนิ่งและใจเย็นเพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ต้องพัง เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอเน้นนะคะว่า 1 หากเขานิ่ง อย่าไปตัดสินใจว่าเขาแบบไม่รักคุณ เขาหมดรักคุณ หากเขานิ่ง อย่าไปตัดสินใจว่าเขามีคนอื่น หากเขานิ่ง อย่าไปตัดสินใจนะคะ หรืออย่าไปเชื่อว่าเขาเบื่อคุณแล้ว คืออย่าไปคิดลบ ไพ่เนี่ย มันขึ้นว่าตัวเขานิ่งเพราะว่าเขาไม่อยากหยิบยกปัญหาหรือ แสดงความรู้สึกในเชิงลบ หรือเสี่ยงกับการที่จะมีปัญหากันเกิดขึ้น เสี่ยงกับการเกิดปัญหา แล้วก็ทำให้มีความรู้สึกในเชิงลบ ไม่พยายามคุยหรือเคลียร์นะคะ เพราะว่ามันจะกลายเป็นความรู้สึกที่แบบ เฮ้ย ไปบังคับคุณหรือเปล่าว่าคุณพูดแบบนี้ไม่ได้ ทำแบบนี้ไม่ได้ เขาจะพยายามพยุงความสัมพันธ์ให้มั่นคงก่อน อันนี้คือสำคัญนะคะ มั่นคงก่อนนะ แล้วค่อยๆจับมือกัน แล้วก็เดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ มันมีหมายเหตุนิดนึงนะคะ ที่จะต้องเสริมให้กับตัวคุณ อันนี้คือเน้นในตัวคุณ คือ 1 คุณเร่งเขาไม่ได้ ต้องใจเย็นแล้วก็รอเขาให้ได้อย่างเดียวเท่านั้น 2นะคะ กรุณานะ อย่าเพิ่งแสดงความรู้สึกในเชิงลบให้เขารู้และสัมผัสได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณไม่ชอบสถานะความสัมพันธ์ในรูปลักษณะแบบนี้เลย ก็คือแบบมันนิ่งอะ ไม่ชอบ คุณน้อยใจ คุณไม่พอใจ พวกนี้ค่ะ คือห้ามเลย หรือนะคะ อาจจะเพ้อแบบ เฮ้ย คุณแบบเหมือนคนอกหักอะ แล้วก็คุณก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้ความสัมพันธ์เนี่ยเรียกว่าอะไร มันรักหรือมันเลิก อะไรอย่างเงี้ย คือ ความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ ให้คุณนิ่ง คุณวางตัวให้ปกติที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ แล้วก็รอและให้เกียรติเขาในการคุมเกม และเดินเกมในความสัมพันธ์จะดีที่สุดนะคะ แต่แค่เน้นว่า ก็ต้องวกกลับไปต้นคลิปที่เกริ่นเอาไว้นะคะ หากคุณไม่พอใจในการรักษาความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณเชื่อว่าคุณเดินออกไปได้แบบ 100% เต็ม โดยที่ไม่กลับมา คุณไปได้คุณไปนะคะ แล้วแต่คุณเป็นคนตัดสินใจ การอ่านไพ่ใดๆจะไม่ใช่การครอบงำนะคะ เป็นแค่ไกด์ไลน์